สวัสดีค่ะ มีโอกาสได้บันทึกภาพบัวในช่วงก่อนฝนตกในช่วงเย็นนะคะ ก่อนฝนตกประมาณ สิบ นาทีค่ะ เพื่อที่จะมาดูว่า บัวไทยลูกผสมเขาจะหุบไวหรือเปล่าตามสภาพอากาศ ที่มืดครึ้มแล้วก็เริ่มมีฝน ก็ จะเห็นความแตกต่างของบัวลูกผสมที่มีความเป็นบัวไทยมากเขาก็ไม่หุบนะคะ หุบก็หุบน้อยหรือหุบช้าค่ะ แต่ในขณะที่บัวฝรั่งนี่เมื่อเริ่มเริ่มแบบครึ้ม มีร่มเงา แต่ยังมีแสงแดดอยู่บ่ายสองบ่ายสามเนี่ย เขาก็หุบลงแล้วนะคะ อย่าว่าแต่ว่า ท้องฟ้าจะมืดครึ้มหรือมีลมแรงมีฝนตกเลยค่ะ เขา เขาหุบของเขาก่อนล่วงหน้าแล้วค่ะ ในบันทึกคลิปนี้ก็ได้บันทึกในขณะที่ช่วงที่ฝนตกด้วยนะคะ ก็จะมีเสียงนกร้องประกอบไปด้วย เนื่องจากว่า เราก็เข้าใจว่าในช่วงฝนตกนกน่าจะหยุดก็ปรากฏก็มีเสียงแทรกเข้ามาในในบันทึกนี้ด้วยนะคะ